อิงอิง โพสต์แล้วเป็นที่พูดถึงกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับอิงอิง อิงนภัส นางแบบสาวมากความสามารถที่ตอนนี้กำลังมีผลงานถ่ายแบบงานโฆษณาเข้ามามากมาย ซึ่งถ้าใครที่ตามข่าวจะทราบดีว่าตอนนี้อิงอิงนั้นโดนชาวเน็ตโยงว่าคือนักศึกษาสาวที่ส่งข้อความมาหาน้องลียาลูกสาวคนเดียวของเป๊กสัณชัย กับธัญญาธัญญาเรศและที่บอกว่าอิงอิงโดนโยงก็เพราะต่อมาทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์เรื่องนี้แล้วมีลูกเพจเผยข้อความที่เป็นการตอบกลับของอิงอิงใน ไอ จี กับชาวเน็ตว่า รอก่อนดีกว่าค่ะ หนูเป็นคนธรรมดาไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว เชื่อว่าเราเป็นห่วงและมีใจที่บริสุทธิ์พอ ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันตลอดไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้องเลยค่ะล่าสุดพอไปส่องใน ไอ จี ของอิงอิง พบว่ามีการโพสต์ภาพตัวเอง ที่อวดความสวยใส ออร่าเปล่งประกาย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นไว้ว่า โลกนี้ต้องอยู่บนเส้นทางของความเป็นจริง ความจริงใจ ไม่ใช่การเสแสร้งหรือคิดทำร้ายต่อกัน นั่นไม่ใช่วิถีของเรา แฮชแท็ก อิงอิง อิงนภัส